อยู่กับช่วงสอนไปเรื่อยค่ะสอนไปเรื่อย เราจะมาแนะนำวิธีการสมัครอีเมล
Hey yo.
สวัสดีค่ะ ช่อง Wanthong Entertainment วันนี้ อยู่กับช่วงสอนไปเรื่อยค่ะสอนไปเรื่อย เราจะมาแนะนำวิธีการสมัครอีเมล ด้วยมือถือนะคะ จะเอาแบบที่เข้าใจง่ายแล้วก็ทำให้ดูเลยนะคะ แล้วเราจะสมัครอีเมลของ Gmail นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาตอบไปชมกันเลย เราก็จะนี่นะคะ เข้า Google Chrome แล้วก็พิมพ์ไปว่า สร้างบัญชี Gmail นะคะ มันก็จะขึ้นมา แล้วเราก็ให้เข้าไปหน้านี้นะคะนี่ มันก็จะมีคำว่าสร้าง Gmail เห็นไหมคะ สีแดงๆอะค่ะ แล้วเราก็กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปมันก็จะมาหน้านี้นะคะ พอมาหน้านี้นะคะ เราก็กดตรงสร้างบัญชีนะคะ เห็นไหมคะ ด้านขวามือ เฮ้ย ด้านซ้ายมือ แล้วมันจะขึ้นว่าสำหรับตัวเองหรือเพื่อจัดการธุรกิจของฉันนะคะ ให้เราเลือกสำหรับตัวเองค่ะ อันนี้สำหรับเกเลือกตรงนี้นะคะ อ้าว พอมา มันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลแล้วก็ใส่ชื่อของเราไปนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงไปเลยนะคะ เพราะว่า Gmail เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบเราค่อยไปเปลี่ยนทีหลังได้นะคะ แล้วเราก็กดถัดไปค่ะ ถัดไปก็มาตรงนี้วันเดือนปีนะคะ เราก็ใส่ไปเลยวันเกิดของเราเพศของเรา ปีนี้เป็นคศนะคะ ใช้พศไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วพอเรากดถัดไปนะคะ มันก็จะมาหน้านี้นะคะ ให้เราคลิกอันที่3ค่ะ สร้างที่อยู่ Gmail ของเราเองนะคะ สองอันข้างบนนี้เขาจะสร้างมาแล้วนะคะ เอ้ยหมายถึงว่าเขาทำมาให้เราแล้วเงี้ย เผื่อเราขี้เกียจคิดอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็นี่ก็ใช้ชื่อตัวเองเลย <laughs> พอเราทำเสร็จ เราก็ กดถัดไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันจะเป็นชื่อ Gmail ของเรา พอเรากดถัดไปเสร็จมันก็จะให้เราหรือใส่ password ของเรานะคะ แต่ว่า เราได้ใส่ไปแล้วเมื่อกี้ เกได้ใส่ไปแล้ว รหัส password ก็เลย ข้ามมาค่ะ <laughs> กลัวคนอื่นรู้ พอเราใส่ password เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาหน้านี้ค่ะ เพิ่มเบอร์โทรศัพท์ หรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้แล้วแต่นะคะจะใส่หรือไม่ใส่ แต่ว่าเก๋ไม่ใส่นะเลยกดข้ามไป ข้ามมามันก็จะมาหน้านี้นะนี่ มันก็จะขึ้นชื่อเรา อันนี้คือแบบ เกือบจะเสร็จแล้วค่ะ <laughs> ง่ายไหมคะ ง่ายนะ ง่ายนิดเดียวเลย พอเรากดถัดไปเสร็จจากเมื่อกี้นะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เรา นี่เราก็เลื่อนอ่าน แล้วเราก็กดฉันยอมรับค่ะ ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อย มันก็จะ ตรวจ สอบข้อมูลให้เรา พอมันตรวจ มันก็จะมาหน้านี้นะคะ แล้วเราก็กด ยอมรับก็แปลว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ
เป็นไงคะ ง่ายไหมคะสำหรับการสร้าง Email ด้วยมือถือ ปี 2020 ง่าย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจะเอาสาระความรู้มาให้ หรือว่าจะพาไปจิบชา reaction หรือจะทำกับข้าวเราติดตามกัน รอติดตามชมกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ